ขอเรียนก่อนว่าคราวที่แล้วที่เรา เผยแพร่ตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจเนี่ย สำหรับปีหน้าได้รวมผลของโครงการ Digital Wallet ไปแล้วนะฮะ รอบนี้คณะกรรมการเราคิดว่าจะจะดีถ้าจะเผยแพร่ตัวเลขทั้งคู่ที่รวมแล้วก็ไม่รวมเพื่อเพื่อความกระจ่างนะฮะดูแบบไม่รวมผลของ Digital Wallet ก่อนนะฮะสิ่งแรกที่อยากจะโน้ตก็คือว่าประมาณการตัวเลขปีหน้าที่ สามจุดสอง เนี่ยก็ในภาพรวมเป็นภาพของการขยายตัวที่สมดุลขึ้นไม่ใช่แค่โหลด หรือว่าพึ่งการท่องเที่ยวหรือภาคบริการแบบอย่างเดียวถ้ารวมผลของ Digital Wallet ไปในปีหน้าก็คาดว่าจะโต สามจุดแปด นะแล้วก็ ในในในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะฮะ งั้นตัวเลข ที่เผยแพร่ไปคราวที่แล้วที่ สี่จุดสี่ ควรจะเทียบกับ สามจุดแปด นะฮะขอไม่ไม่ใช่ไม่ควรจะเทียบ สี่จุดสี่ กับ สามจุดสอง นะฮะมันคือคนละคนละพื้นฐานกัน